สวยจังเลยยกมาได้ยังไงล่ะเนี่ยพี่น้องดูสิสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ สวยจังเลยยกมาได้ยังไงล่ะเนี่ยพี่น้องดูสิสวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ ชาติสันมาแต่ยังไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับรู้สึกจะเป็นสวนออกกำลังกายแบบถ้ากรุงเทพก็เป็นที่จัดว่าสวนลุมนะครับพี่น้องหลังผมอีกนะครับมันจะมีแบบ อะไรนะ แบบไว้ถ่ายคลิปปุ๊บเราก็จะไว้โพสต์ออกไปนะครับพี่น้องดูเรื่อยๆนะครับดูเรื่อยๆดูแล้วมีความสุขแล้วดูแล้วแบบ นะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องคนวิ่งคนออกกำลังกายด้วยพอดีเหมาะเลยมีหลายสวนเหลือเกินแถวนี้นะครับพี่น้องมีหลายสวนมากเลยแล้วก็มันเหมาะเจาะมากเลยสำหรับคมสันมีดีเลยนะครับสำหรับงานของผมนะครับพี่น้องเหมาะเจาะมากเลยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ของสุขภาพของเด็กเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยนะครับมันใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง นะครับโอ้ยก้อนหินนี้ใหญ่จังเลยพี่น้อง ของสุขภาพของเด็กเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยนะครับมันใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง นะครับโอ้ยก้อนหินนี้ใหญ่จังเลยพี่น้อง มันเหมาะเจาะมากเลยสำหรับคมสันมีดีเลยนะครับสำหรับงานของผมนะครับพี่น้องเหมาะเจาะมากเลยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ น่าชมน่า ชื่นมากเลยนะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้มา พูดคุยกันกับพี่น้องนะครับในคลิปนะครับ แล้วก็จะเอาแบบเหมาะที่สำหรับจะมาถ่ายคลิปมากเลยนะครับพี่น้องขอกราบขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะให้ผมได้อยู่ที่ดีๆที่ทำงานแล้วก็มีที่ถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่น้องไว้ถ่ายคลิปปุ๊บเราก็จะไว้โพสต์ออกไปนะครับพี่น้องดูเรื่อยๆนะครับดูเรื่อยๆดูแล้วมีความสุขแล้วดูแล้วแบบ ของสุขภาพของเด็กเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยนะครับมันใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง นะครับโอ้ยก้อนหินนี้ใหญ่จังเลยพี่น้องสวยจังเลยยกมาได้ยังไงล่ะเนี่ยพี่น้องดูสิ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ ใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ เอามาได้ยังไงเนี่ยยกใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ เอามาได้ยังไงเนี่ยยกข้างหลังผมอีกนะครับมันจะมีแบบ อะไรนะ แบบ แต่ไปมีสถานที่เด็กเล่นด้วยนะครับสวนประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ยังไปไม่ถึงที่นั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่นะครับเราเอาสวยจังเลยยกมาได้ยังไงล่ะเนี่ยพี่น้องดูสิ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ ก็แบบเหมาะที่สำหรับจะมาถ่ายคลิปมากเลยนะครับ พี่น้องขอกราบขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะ ให้ผมได้อยู่ที่ดีๆ ที่ทำงานแล้วก็มีที่ถ่ายคลิปด้วยนะครับ พี่น้องแต่ไปมีสถานที่เด็กเล่นด้วยนะครับสวนประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ยังไปไม่ถึงที่นั่นไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่นะครับ เราเอาสวนแต่ไปมีสถานที่เด็กเล่นด้วยนะครับสวนประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ยังไปไม่ถึงที่นั่นไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่นะครับ เราเอาสวน ของสุขภาพของเด็กเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยนะครับ มันใหญ่มากเลยนะครับ พี่น้อง นะครับโอ้ยก้อนหินนี้ใหญ่จังเลยพี่น้อง มันเหมาะเจาะมากเลยสำหรับคมสันมีดีเลยนะครับสำหรับงานของผมนะครับ พี่น้องเหมาะเจาะมากเลยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ น่าชมน่า ชื่นมากเลยนะครับ พี่น้องวันนี้ก็ได้มา พูดคุยกันกับพี่น้องนะครับ ในคลิปนะครับ แล้วก็จะเอา นี่ น่าชมน่า ชื่นมากเลยนะครับ พี่น้องวันนี้ก็ได้มา นี่ น่าชมน่า ชื่นมากเลยนะครับ พี่น้องวันนี้ก็ได้มา ชาติสันมาแต่ยังไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับ รู้สึกจะเป็นสวนออกกำลังกายแบบถ้ากรุงเทพก็เป็นที่จัดว่าสวนลุมนะครับ พี่น้องหลังผมอีกนะครับ มันจะมีแบบ อะไรนะ แบบตรงนี้ไปก่อนนะครับ เราเอาสวนตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ พี่น้องดูซิดูซิดูซิโอ้ยพี่น้องเอ้ยดูซิ ของสุขภาพของเด็กเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยนะครับ มันใหญ่มากเลยนะครับ พี่น้อง นะครับโอ้ยก้อนหินนี้ใหญ่จังเลยพี่น้องเอารถอะไรยกมาเนาะเนี่ยนะครับ มันปีค่าเลิศล้ำมากเลยนะครับ พี่น้อง สำหรับเช้าๆอย่างนี้ก็มีความสุขนะครับ พี่น้องมีความสุขเพราะต้นไม้เพราะสิ่งธรรมชาติสำหรับเช้าๆอย่างนี้ก็มีความสุขนะครับ พี่น้องมีความสุขเพราะต้นไม้เพราะสิ่งธรรมชาติมันเหมาะเจาะมากเลยสำหรับคมสันมีดีเลยนะครับสำหรับงานของผมนะครับ พี่น้องเหมาะเจาะมากเลยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับ กราบขอบคุณมากเลยนะครับ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ชาติสันมาแต่ยังไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับรู้สึกจะเป็นสวนออกกำลังกายแบบถ้ากรุงเทพก็เป็นที่จัดว่าสวนลุมนะครับพี่น้อง ของสุขภาพของเด็กเหมือนกันนะมันเยอะมากเลยนะครับมันใหญ่มากเลยนะครับพี่น้อง นะครับโอ้ยก้อนหินนี้ใหญ่จังเลยพี่น้องสำหรับเช้าๆอย่างนี้ก็มีความสุขนะครับพี่น้องมีความสุขเพราะต้นไม้เพราะสิ่งธรรมชาติสำหรับเช้าๆอย่างนี้ก็มีความสุขนะครับพี่น้องมีความสุขเพราะต้นไม้เพราะสิ่งธรรมชาติ พูดคุยกันกับพี่น้องนะครับในคลิปนะครับ แล้วก็จะเอาสวยจังเลยยกมาได้ยังไงวะนี่พี่น้องดูสิ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ ชาติสันมาแต่ยังไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับรู้สึกจะเป็นสวนออกกำลังกายแบบถ้ากรุงเทพก็เป็นที่จัดว่าสวนลุมนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ผมก็มาอยู่แถว อะไรนะแถวสำหรับเช้าๆอย่างนี้ก็มีความสุขนะครับพี่น้องมีความสุขเพราะต้นไม้เพราะสิ่งธรรมชาติมากเลยนะครับมันธรรมชาติแล้วก็แบบ มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยและขอกราบขอบคุณมากและขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ ใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ เอามาได้ยังไงเนี่ยยกสวยจังเลยยกมาได้ยังไงวะเนี่ยพี่น้องดูสิ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ นี่ น่าชมน่า ชื่นมากเลยนะครับพี่น้องวันนี้ก็ได้มา สวยจังเลยยกมาได้ยังไงวะเนี่ยพี่น้องดูสิ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ เอารถอะไรยกมาเนาะเนี่ยนะครับ มันปีค่าเลิศล้ำมากเลยนะครับพี่น้อง สวยจังเลยยกมาได้ยังไงวะเนี่ยพี่น้องดูสิ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ ข้างหลังผมอีกนะครับมันจะมีแบบ อะไรนะ แบบอย่าง แถวอำเภอปักธงชัยนะครับก็มาถ่ายคลิปครับพี่น้อง มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ชาติสันมาแต่ยังไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับรู้สึกจะเป็นสวนออกกำลังกายแบบถ้ากรุงเทพก็เป็นที่จัดว่าสวนลุมนะครับพี่น้อง นะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องคนวิ่งคนออกกำลังกายด้วยพอดีเหมาะเลยมีหลายสวนเหลือเกินแถวนี้นะครับพี่น้องมีหลายสวนมากเลยแล้วก็สวยจังเลยยกมาได้ยังไงวะนี่พี่น้องดูสิ สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ก้อนหินนะครับพี่น้องเนี่ยดูสิ นะครับ คลิปของผมสรรหานะครับสรรหาแต่ที่ดีๆนะครับ พี่น้อง สรรหามากเลยนะครับ เอ๊ะอันนี้ก็เป็นสวน พูดคุยกันกับพี่น้องนะครับ ในคลิปนะครับ แล้วก็จะเอาแต่ไปมีสถานที่เด็กเล่นด้วยนะครับสวนประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ยังไปไม่ถึงที่นั่นไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่นะครับ เราเอาสวน นี่ น่าชมน่า ชื่นมากเลยนะครับ พี่น้องวันนี้ก็ได้มา ธรรมชาติมากเลยนะครับ มันธรรมชาติแล้วก็แบบมันเป็นสิ่งที่สวยงามมากเลยและขอกราบขอบคุณมากและขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องสวัสดีครับ นะครับ คลิปของผมสรรหานะครับสรรหาแต่ที่ดีๆนะครับ พี่น้อง สรรหามากเลยนะครับ เอ๊ะอันนี้ก็เป็นสวน